ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบห้า โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการแนะนำนะครับทุกคนแนวทางหรือว่าเป็นเทคนิคลับนะครับรับอังเดสอิเนสตาแบบฟรีๆแบบง่ายๆนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะครับว่าเทคนิคที่พูดถึงนี้นะครับมีข้อมูลยังไงกันบ้าง หรือว่าต้องมีวิธีการทำยังไงกันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็เดี๋ยวทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็มาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงเทคนิคลับรับอันเดสอิเนสตาก็คืออันนี้ครับทุกคน เป็นการแจกฟรีอันเดสอิเนสตานะผมที่ทำการแขวนสตั๊ดไปแล้วนะครับก็มาในสีเสื้อของทีมชาติสเปนการ์ด epic นะครับทุกคนตำแหน่งของปีกซ้ายนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะครับว่าวิธีการรับนะครับทุกคนรับยังไงกันบ้างครับก่อนอื่นก็เข้ามาดูที่ mission กันก่อนนะครับผมแล้วก็มาที่ แปดร้อย ล้านดาวน์โหลดนะครับก็จะเจอกับนี่ครับทุกคนขวามือนะครับตรงกลางตรงนี้เป็นนะครับอ่ากาเซียของอันเดสอิเนสตานะครับสำหรับวิธีการทำก็คือทุกคนมีของรางวัลตรงนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่ครับคนของรางวัลก็คืออันเดสอิเนสตานะครับก็มาทุกคนวิธีการทำนะครับเดี๋ยวอธิบายตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนก็คืออย่างที่บอกไปนะครับว่ากว่าจะได้อันเดสอิเนสตานะครับก็คือเราต้องเคลียร์ไออีเวนต์ด้านล่างนะครับทุกคนคือ สาม อันนี้นะครับไปเล่นอะไรก็ได้นะครับทุกคนให้ครบแปด quest ด้วยกันนะครับและเมื่อเราครบแปด quest นะครับเราก็จะได้รับอันนี้ไปทั้งสามอันนะครับแล้วก็เมื่อผ่านสามอันนี้นะครับเราก็จะได้รับเนี่ยทุกคนศูนย์ทับสามนะครับเมื่อผ่านสามอันก็จะได้รับอันเดสอิเนสตานั่นเองนะครับแล้ววิธีการรับแบบง่ายๆนะครับทุกคนมาดูแล้วกันนะครับก็คือนะครับทุกคนเรามาที่ทางฝั่งของเนี่ยทุกคนอีเวนต์นะครับแล้วก็อันแรกทุกคนที่เป็นรูปภาพที่ขึ้นมาใหม่นะครับก็คือเป็น FIFA World Cup สองพันยี่สิบสี่นะครับก็กดเข้าไปเลยนะครับและเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับผมก็กด Enter ตามนี้เลยนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับมันก็จะขึ้นหน้าจอประมาณนี้นะครับให้เราเลือกนะครับทุกคนทีมชาตินะครับอันนี้ขอเลือกเป็นอังกฤษแล้วกันนะครับทุกคนหรือว่าอะไรดีอ่ะเอาสเปนแล้วกันนะครับแล้วก็กดยืนยันไปเลยนะครับวันนี้ก็เลือกทีมชาติอะไรก็ได้นี่ครับเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับก็คือให้เราเลือกไปที่ราววันครับทุกคนอันนี้เลยนะครับที่มันเขียนว่า วี เอส เอ ไอ นะครับก็ทำตามผมได้เลยนะครับทุกคนจะขึ้นมาประมาณนี้นะครับก็มันมีให้เลือกนะครับว่าจะเป็น Beginner นะครับทุกคน Amateur นะครับ Regular ทุกคน Professional นะครับผม Top Player Superstar แล้วก็ Legend นะครับอันนี้คือเรียงตามความยากความง่ายนะผมก็คือถ้าเราอยากได้รับ Iniesta ไวๆนะครับก็คือให้เราเข้าไปที่ Beginner อันนี้ทุกคนอันแรกนะครับก็คือมันง่ายสุดนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับสำหรับอันนี้ครับทุกคนเป็นอีเวนต์ก็คือ Golden Goal นะครับเรายิงเข้าก็คือจบเกมเลยทันทีนะครับทุกคนนี่นะครับอันนี้ก็เราได้นักเตะจากสเปนเพิ่มมาด้วยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยน game plan ก่อนแล้วกันนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนคนกดอันนี้ไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องสนนะครับว่าเราจะเป็น ทีมไหนก็ได้ผมก็กดเข้าไปเลยนะครับนี่ครับคนมาสาธิตให้ดูคร่าวๆนะครับเริ่มที่แมตช์แรกนะครับทุกคน นี่นะครับอันนี้คือแมตช์แรกนะครับเพราะว่าเราต้องเล่นนะครับทุกคนเร็วที่สุดแล้วนะครับคือแปดครั้งนะครับก็คือยิงยิงประตูให้ได้นะผมในแปดเกมนะครับเพราะว่ายิงเข้าเสร็จปุ๊บมันก็จะจบเลยใช่ไหมครับเรายิงให้ครบแปดเกมนะครับเราก็จะรับทันทีนะครับสำหรับอันเดรส อิเนสตานะครับอันนี้ก็มาดูกับผมไปแบบเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับทุกคน มาครับเข้าสู่เกมครับ ขอเปิดเสียงก่อนแล้วกันครับทุกคน โอเคครับผมมา ก็คือเป็น Golden Goal นะครับผมอย่างที่บอกไปนะครับว่าเรายิงเข้าก็คือจบเกมเลยทันทีนะครับก็ให้เลือกอันที่ง่ายที่สุดนะครับเพราะว่ามันจะจบไวนะครับทุกคน มานี้นะครับเลี้ยงไปแล้วก็ยิงครับ เอ้าไม่เข้าเฉยโอ้โหเปิดหัวก็ไม่เข้าแล้วทุกคนกว่าว่าจะจบง่ายๆสักหน่อยนะครับอันนี้ก็ดูไปเรื่อยๆเลยกันนะครับทุกคน มาครับ โอ้โหจะช้าตั้งแต่เกมแรกเลยหรือเปล่าครับ นี่ไงช้าจริงด้วยครับทุกคน อ่ะดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับจริงๆครับผมเกียนลูกเขี่ยนะครับก็เข้าก็จบเกมแล้วนะผมแบบง่ายๆนะครับอันนี้ก็มาลีลาหน่อยแล้วกันนะครับ มาทุกคน เข้าพายรูเมเก้มา โอเคเอายังไม่เข้าอีกครับโอ้ ติดบั๊กหรือเปล่าเนี่ยแม่เกมแรกยังไม่มาเลยนะครับทุกคนอ่ะไปเรื่อยๆนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าดูกันไปเรื่อยๆแบบเพลินๆแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ครับทุกคน นี่นะครับเราก็ไปแย่งมานะผมแล้วก็ไปยิงนะครับผมแค่นี้เลยครับผมนี่ครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับแมตช์แรกนะครับผมก็คนอื่นนะครับน่าจะไวกว่าผมด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าน่าจะยิงเข้าตั้งแต่ลูกเขี่ยเมื่อกี้แล้วนะครับ นี่ครับคนสำเร็จไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับมาดูกันต่อครับ ก็คือเหลืออีกเจ็ดครั้งด้วยกันนะครับทุกคนอันนี้คือครั้งแรกนะครับนี่นะครับทุกคนได้รับในส่วนของรางวัลจาก match pass ด้วยนะครับมาทุกคนกดย้อนกลับมานะครับ นี่ครับคนกด back กลับมานะครับผมแล้วก็กดอันเดิมครับทุกคนแค่นี้เลยครับ ประมาณนั้นครับทุกคนกดอันเดิมเลยนะครับ นี่ครับคนแล้วเราก็ไปต่อนะครับ มาดูนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับทุกคนสำหรับเทคนิคลับนะครับทุกคนรับอันเดรส อิเนสตาแบบว่าไวที่สุดแล้วนะครับ มาทุกคนไปกันต่อแบบไวๆเลยนะครับ อันนี้คือเกมที่สองครับทุกคน มาครับ อันนี้เจอกับทีมชาติของตุรกีนะครับทุกคน ดูกันต่อแบบเรื่อยๆเพลินๆนะครับทุกคนอาจจะแบบว่ายาวๆหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าไม่ต้องตัดต่อนะครับทุกคนไปกันแบบไวๆเลยนะครับ มาทุกคน รอบนี้ครับเข้าเลยหรือเปล่าครับเรียบร้อยครับผม ง่ายๆเลยครับผมแค่นี้เลยนะผมก็คือทำวนไปวนมาสักแปดรอบนะครับก็จะได้รับอันเดรส อิเนสตานั่นเองนะครับ มาทุกคนก็คืออ่ะเดี๋ยวเราผ่านไปแล้วสองแมตช์ใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะครับว่ามันจะคืบหน้าหรือเปล่านะครับวันนี้ก็ขออนุญาตกลับไปดูที่ อ่าแคมเปญก่อนเลยกันนะครับทุกคน มานะครับ อันนี้คือของรางวัลจากการเล่นเมื่อกี้นะครับ ก็มาดูเลยกันนะครับ ว่าตอนนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับอันเดรสอิเนียสตานะครับ ก็คือเนี่ยทุกคนมันขึ้นเลขสองแล้วใช่ไหมครับ ก็คือเราเล่นไปสองแมตช์นะครับ ก็เหลืออีกหกแมตช์ด้วยกันทุกคนไปลุยกันต่อครับ มาทุกคน และในครบแปดแมตช์นะครับ ก็จะได้รับฟรีทันทีนะครับสำหรับอันเดรสอิเนียสตานะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับ มาครับผมไปไวๆครับผมอีกหกตาเลยด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมทุกคนเข้าไปที่อ่าราววันนะครับทุกคนราวหนึ่งนะครับ แล้วก็อันแรกเลยครับทุกคน แล้วก็กดไปต่อเลยนะครับ แบบรัวๆเลยทุกคนก็คืออีกหกครั้งด้วยกันนะครับ ก็ถ้าจบไวแบบเกมที่สองนะครับก็อาจจะไม่ถึง ห้านาทีหกนาทีด้วยซ้ำนะครับทุกคนเพราะว่า มันอยู่ที่เรานะครับ ว่าจะยิงได้ตอนไหนนะครับ เมื่อกี้ก็ไปช้าที่เกมแรกนะครับผมเพราะว่าติดเล่นไปหน่อยครับทุกคน มันก็เลยช้านะวันนี้มาดวลต่อเกมที่สามนะครับ มาทุกคน ลุยกันต่อนะครับ เกมที่สามเจอกับฝรั่งเศสของดิดิเย่เดชองครับทุกคน มาครับ พร้อมลุยครับโอ้โหมาชุดทีมเยือนด้วยครับ ไปครับ เกียนลูกเคลียร์ครับ เกียนลูกเคลียร์ครับ เกียนลูกเคลียร์ครับผม ยิงครับ เรียบร้อยครับผม <laughs> แค่นี้เลยทุกคน เล่นให้ครบแปดตาด้วยกันหรือว่าแปดเกมด้วยกันนะครับ วันนี้ก็เป็นเกมที่สามแล้วนะครับ มา แบบไวๆเล่นง่ายๆครับทุกคน อ่า นี่ผ่านไปสามแล้วนะครับ เหลืออีกห้าครับทุกคน คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปนะครับ ว่าผมไม่ตัดนะทุกคนไปกันแบบ เรียวๆยาวๆเลยนะครับทุกคน ประมาณนี้นี่ครับ มาครับผมลุยกันต่อเกมที่สี่ครับ ครึ่งทางครับทุกคนมา ครึ่งทางแล้วนะครับ <laughs> ยาวๆทุกคนดูแบบยาวๆนะครับ นานๆทีนะครับ จะได้ดูแบบว่าผมทำคลิปยาวๆนะผมก่อนหน้านี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อเลยกันนะครับทุกคนมาเทคนิคลับรับอันเดรสอิเนสตานะครับ มาทุกคน เข้าเกมครับรอบนี้เจอกับตุรกีเหมือนเดิมแต่ว่าไปเยือนนะครับทุกคน ไปเยือนตุรกีนะครับโอ้โหนี้ก็ต้องแย่งบอลให้ได้ครับ เพราะว่า เขาเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนะครับทุกคน นี่ครับแย่งบอลก็ง่ายครับทุกคน อยู่ที่ว่าเราจะจบสกอร์คมหรือเปล่าแค่นั้นเองครับผมนี่ครับเรียบร้อยครับ ครึ่งทางแล้วครับทุกคน เหลืออีกสี่เกมด้วยกันนะครับ ไปลุยกันต่อเหมือนเดิมครับ กดรัวๆไปเลยนะครับทุกคนอันนี้ก็ผมอยากปล่อยแบบเรียวๆนะครับทุกคนไม่ต้องตัดนะครับ เพราะว่าจะได้แบบคลิปยาวๆไปเลยนะครับ ทุกคนก็จะได้แบบว่าดูแบบง่ายๆตั้งแต่แรกจนจบไปเลยนะครับ มาต่อคลิปที่ห้าทุกคนหรือว่าแมตช์ที่ห้านะครับทุกคน มาครับ ก็ครบแปดแมตช์นะครับ เราจะได้รับอันเดรสอิเนสตาฟรีทันทีเลยนะครับทุกคน มาครับ เจอกับคอสตาริกานี่ ก็เป็นการเล่นกับบอทง่ายๆนะทุกคนก็คือเป็นโหมดของ Golden Goal นะครับ ยิงเข้าปุ๊บเราก็จะได้รับทันทีเลยผมสำหรับอ่าแต่ละอีเวนต์แต่ละ quest นะครับ ยิงเข้าเราก็ชนะเลยนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับดวลต่อแมตช์ที่ห้าทุกคน มาครับ รอบนี้เราเป็นเจ้าบ้านนะครับทุกคนเหมือนเดิมครับ เกียนลูกเปิดครับ ง่ายๆครับผมล้ำหรือเปล่าครับ ไม่ล้ำครับ ไม่ล้ำทำไงครับ ยิงสิครับผม ไปกันต่อครับผมแมตช์ที่ห้าผ่านไปครับเหลืออีกสามแมตช์ครับทุกคน มาครับ นี่ครับผมยิงแบบนี้แบบง่ายๆเลยนะครับทุกคนก็คือเราไม่ต้องไปลีลาเยอะนะครับได้โอกาสยิงก็ยิงแบบว่าจบไวๆเลยนะครับ อีกสามแมตช์ครับทุกคน มาครับ ไปกันต่อไปกันต่อครับผม อันนี้ก็คือเป็นแมตช์ต่อไปก็คือแมตช์ที่หกนะครับทุกคน นี่นะครับกำลังเข้าแมตช์ที่หกแล้วนะครับ ก็มีใครที่เล่นกันแล้วได้อิเนสตาแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้นะผมก็คือแนะนำเป็นเทคนิคนี้เลยนะครับเพราะว่ามันจะได้ไวมากๆเลยนะครับคนแล้วก็ได้เร็วด้วยนะครับ ใช้เวลาแค่ไม่ถึงสิบนาทีด้วยซ้ำนะครับผมอันนี้ก็คือคลิปผมอาจจะยาวนะครับเพราะว่าผมพูดไปด้วยเล่นไปด้วยนะครับถ้าตั้งใจเล่นจริงๆก็น่าจะประมาณไม่เกินแปดนาทีครับผมตีว่าแมตช์ละหนึ่งนาทีแล้วกันนะครับ นี่ครับคนโอ้โหโดนชนอีกแล้ว ก็ต้องไปเองคนเดียวครับแบบนี้ครับแล้วปั่นเบาๆครับผมโอ้โหออกอีกแล้วครับนี่ผมจะช้าแบบนี้ครับผม ช้าต้องติดเล่นแบบนี้เลยครับทุกคน นะครับ มาครับ ก็ต้องแย่งบอลอีกแล้วครับทุกคน มาครับทุกคนประมาณนี้นี่ครับ นี่ครับแล้วแย่งโอ้โหช้าเลยครับแบบนี้ครับ เนี่ยมันจะติดช้าตรงนี้นะครับทุกคน อันนี้คือแมตช์ที่หกนะครับหลังจากแมตช์นี้ก็เหลืออีกสองแมตช์ด้วยกันนะครับ ดูดิมันช้าจัดเลยนะปล่อยให้มันเลี้ยงก่อนแล้วกันนะครับทุกคน โอเคครับโยนมาแบบนี้เราก็ ดักอูยังดักไม่ได้ว่ะ โอ้ยทำไมมันมาเก่งกับแมตช์นี้วะเนี่ย <laughs> มาครับ มาเก่งอะไรแมตช์นี้เนี่ยบอทฮะ โอ้โหออกข้างอีก เนี่ยมันจะช้าแบบแมตช์แบบนี้นะครับทุกคนแต่ผมเชื่อว่าทุกคนที่ดูอยู่นะครับก็น่าจะแบบจบตั้งแต่เกียร์ลูกเปิดเกียร์ลูกเขี่ยตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับไม่ติดเล่นเหมือนผมนะครับ นี่ครับคนอ่ะโอเค มาครับ คนเดียวเลยด้วยกัน เข้าซ้ายปั่นเรียบร้อยครับผม ประมาณนี้นะครับนี่คือแมตช์ที่หกครับทุกคนเหลืออีกสองแมตช์ครับไปเลยกันต่อครับเร็วๆครับทุกคน มาครับอันเดสอิเนสตานะครับ นี่อันนี้ก็มีทองฟรีด้วยนะครับผมได้รับทองฟรีด้วยนะครับ มาครับทุกคน หกแมตช์แล้วนะครับอีกสองแมตช์ครับ ไปกันต่อไปกันต่อ มาครับ อันเดิมเลยทุกคนกดอันเดิมรัวๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะง่ายและก็เร็วนะครับทุกคน อ่ะแมตช์ที่เจ็ดครับผมหลังจากแมตช์นี้ก็จะเหลืออีกแค่หนึ่งแมตช์สุดท้ายนะครับ ไปเจอกับมาเลเซียทุกคนนี้เจอฝั่งเอเชียบ้างนะครับ ไปกันต่อครับทุกคนไปแบบรัวๆเลยแล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณสิบห้านาทีนะครับทุกคนรวมกับไปเปิดอินเนสตาด้วยนะครับทุกคน มาครับผมไปกันแบบเรื่อยๆยาวๆนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกันนะครับทุกคนมา แมตช์ที่เจ็ดนะครับหาเราเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนะทุกคน เหมือนเดิมครับแทงไปครับแล้วก็แทงต่อไปแบบนี้ครับ เข้าซ้ายแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับผมมาครับแมตช์สุดท้ายครับ <laughs> ก็เนี่ยถ้าไม่ติดเล่นก็จะจบแบบนี้ไวๆนะครับทุกคนนี่แมตช์แล้วไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำนะครับ มาแมตช์สุดท้ายครับ แมตช์สุดท้ายครับทุกคนเพื่อรับอันเดสอีเนสตานะครับ นี่ครับผมกดย้อนกลับมานะครับ พอเล่นเสร็จแล้วเราก็กดย้อนกลับมาแล้วก็กดไปที่เดิมนะครับทุกคนแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะง่ายนะครับผมแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับ ไปเรื่อนต่อทุกคนรอบนี้นะครับจะเจอกับทีมชาติอะไรทุกคนมาดูแล้วกันนะครับ เป็นทีมชาติมาเลเซียเหมือนเดิมทุกคนแล้วก็เราเป็นเจ้าบ้านเหมือนเดิมนะครับก็น่าจะจบไวนะครับทุกคน ไปครับ การรับเทคนิคเทคนิครับรับอินิสตานะครับทุกคนโอ้โหลิ้นพันหมดแล้วนะครับคลิปยาวเหลือเกินครับทุกคนนานๆทีนะครับผมก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับอาจจะได้เห็นคลิปยาวๆแบบนี้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าจะกลับมาลงแรงนะครับผมแล้วก็อาจจะแบบว่า ไป ดวลกับ ช่องอื่นๆนะครับทุกคนอยากให้ผมไปดวลกับใครหรือว่าอยากไปแบบว่ากระชับมิตรกับ พี่ๆคนไหนช่องไหนก็โอ้โหลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับนี่ก็ไม่เข้าอีกแล้วทุกคนติดเล่นอีกแล้วนะครับมัวแต่พูดครับ แหมไปสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน มาครับ แล้วมันส่งสั้นๆแบบนี้ นี่ไงกว่าจะได้อีก อย่ามาเก่งดิแมตช์สุดท้ายแล้วเนี่ยเอออย่าเพิ่งเก่ง มาพาเล่นครับ โอ้โหชนเสาอีก <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้โห มาดิครับโอ้โหออกข้างอีก เนี่ยมันจะช้าแบบนี้นะทุกคน ถ้าเรายิงจบตั้งแต่ลูกเขียงแต่แรกอะมันก็ น่าจะเสร็จไปแล้วนะครับทุกคน มาครับฮาเลน อ่ะ จ่อๆเลย โอเค เรียบร้อยครับทุกคนผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ การเล่น Golden Goal แปด แมตช์นะครับทุกคนเทคนิคลับนะครับรับอันเดสอิเนสตาตำนานนะครับทุกคนมามาดูผลประกอบการแล้วกันนะครับนี่ครับทุกคนมันขึ้นมาแล้วนะครับว่าเราได้รับแล้วนะครับสำหรับอันเดสอิเนสตานะครับ มาครับทุกคน นี่นะครับผมแล้วก็เรามาทำการกดรับกันได้เลยนะครับมาที่ mission นะครับทุกคนนี่นะครับ mission แล้วก็มาที่แปดร้อยล้านดาวน์โหลดนะครับแล้วก็เลื่อนมาที่ อันเดสอิเนสตาตรงนี้นะครับนี่ผมเราจะได้รับทั้งหมดเลยผมก็คือกดรับ overall ไปเลยนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเปิดดูแล้วกันนะครับว่าอันเดสอิเนสตานะครับทุกคนหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่ครับคนมาที่กล่องจดหมายนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาที่อ๋อมันเข้าทีมเลยใช่ป่ะ เออว่ะมันเข้าทีมเลยครับทุกคนอันนี้มีแต่มัทเดลิกนะครับ ให้ดูแล้วกันนะครับทีมคร่าวๆนี่ครับ อันนี้เป็นทีมคร่าวๆนะครับคนสำหรับอันเดสอิเนสตาที่เรารับมาเมื่อกี้นะครับ นี่ครับทุกคนเข้ามาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับอันเดสอีเนสตานะครับผมก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะทำการสอนอัพค่าพลังให้แล้วกันนะครับทุกคนว่าอัพยังไงให้โหดที่สุดและเก่งที่สุดหรือว่าค่าพลังสูงที่สุดนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับผิดพลาดไปการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Brings it forward.